อืมอันนี้โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมานั่นใช่ไหม นี่คือปุ่มที่ผมเพิ่มเข้ามาครับดิ <laughs> คือพวกคนเห็นตรงนี้ไหมไอ้ตรงรูปดาบเนี่ยเห็นไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ น่าจะอันตรายที่สุดแล้วถ้ายิงตัวเอง ดูดูท่าตายผมนะครับ โอเค ซึ่งไอ้ดาบนี้เนี่ยไปแกล้งเพื่อนได้ แต่ damage มันน้อยนะครับ มีการนับเวลาด้วย จะจากห้องนี้นะครับผมนะ นะ ซึ่ง trigger ผมผมก็จะ ประมาณนี้ ดู trigger ครับ ก็ trigger ก็จะประมาณสักดูนะ อ่ะนี่นี่คือ trigger ของผมนะ นี่ อ่ะ เห็นไหม มีการทำอะไรด้วยนะครับนี่ trigger ผมเลย ถึงจะออก นี่แล้วเราก็สามารถ นี่ได้นะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มปุ่มอะไรมาเยอะแยะอะไรขนาดนั้นก็ได้นะ <coughs> แต่ประมาณนี้แหละนะ ไม่ไหวละ <coughs> โคตรเท่เลย ตอนนี้ เปลี่ยนได้อีกของผมเองนี่ ลองดูนะครับว่ามันจะสามารถทำลายบล็อก พวกนี้ได้หรือ เปล่า นะครับผม เออ <laughs> ซึ่งเราก็จะทำลายบล็อก ผมใส่ trigger มาหลายล้านอันแล้วนะตอนนี้ อ้าวไม่โดนอีก <laughs> โอเค ต้องปรับเป้าเรียงเนี่ย ผมจะปรับเป้า โหมดเป้าเล็งก่อน นะจะสามารถนั่นได้ โอ้โห แรง โคตรแรง เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ คือเอาจริง ดิ ขอยิงตัวเองหน่อย ไม่อยาก จริงๆก็ไม่อยากยิงตัวเองนะ <coughs> ตายเฮ้ คือกูตายเลย ใช่ นี่ตายเลยโอ้ย
นี่ก็ผ่านไป
เจ้าไอ้เจ้าโฆษณาบ้า <coughs> ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย